สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับรายการของยุวธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ วันนี้เป็นรายการพิเศษที่ได้มีการบันทึกเป็นวิดีโอเทปไว้ด้วยนะคะ ในวันนี้ดิฉันจะพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน ในเรื่องของโรคระบาด Covid-19 นะคะ ซึ่งเราได้พบกันมา อยู่ในสภาวะของโรคระบาดอันนี้เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลายปี 62 เป็นต้นมา แล้วก็ได้มีการฉีดวัคซีน ตั้งแต่กลางปี 63 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ผ่านมาปีกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็มีรายงาน ข้อมูลมากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน หลากหลายนะคะ แล้ว ดิฉันก็เคยได้เล่าให้กับท่านผู้ฟังฟังนะคะว่าวัคซีนที่เราใช้ฉีดใน ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ทุกประเภทเนี่ยได้พัฒนามาจาก วัคซีนมาจาก ไวรัส Covid-19 ที่เป็นสายพันธุ์อู่ฮั่นนะคะ คือของประเทศจีน ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อตาย ไซโนแวค ไซโนฟาร์ม หรือว่าเป็น viral vector ก็คือ AstraZeneca Johnson & Johnson ซึ่งใช้รหัสพันธุกรรม ผ่านเข้าไปในไวรัสเวกเตอร์ที่เป็นเชื้อไข้หวัดนะคะ หรือว่าเป็น messenger RNA นะคะ ซึ่งเป็นรหัสพันธุกรรมของโปรตีนหนาม หรือว่า spike protein ซึ่งมีส่วนที่จะสามารถทำให้กระตุ้นการสร้างแอนติบอดีได้มากๆ ในกรณีของบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นานะคะ ซึ่งเทคโนโลยีอันนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ สร้างขึ้นได้เร็วนะคะ ก็ได้มีการใช้กัน อย่างมากๆ เป็นหลายพันล้านโดสทั่วโลกเลยนะคะ และเราก็จะมีผู้คนจำนวนมากที่ได้รับการฉีดวัคซีน 2 เข็มครบถ้วนไปแล้วนะคะ ในวัคซีนที่เป็น messenger RNA นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอิสราเอลนะคะ ซึ่งมีการฉีดมากกว่า 80% ไปแล้วนะคะ แต่ปัญหาก็ติดตามมาเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่า ตัวไวรัส Covid-19 สายพันธุ์อู่ฮั่นเองนะคะ ก็พยายามที่จะหลบหลีก ภูมิต้านทานของเรานะคะ แล้วก็กลายพันธุ์ไปเป็นสายพันธุ์เดลต้านะคะ ซึ่งมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งณขณะนี้แล้วเนี่ย ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปหรือปลายปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ ระบาดอยู่ทั่วโลกตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่า ภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากวัคซีนที่เราผลิตจากสายพันธุ์อู่ฮั่นเนี่ย มันได้จัดการ ไวรัสสายพันธุ์อู่ฮั่นอัลฟาเบต้าไปเกือบจะหมดแล้วนะคะมีแต่เดลต้าเนี่ยที่มันยังหลงเหลืออยู่ที่มัน พยายามหลบหลีกวัคซีนไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับรายงานเพิ่มขึ้นนะคะว่าแม้จะฉีดวัคซีน Messenger RNA Pfizer ไปแล้ว 2 เข็มก็ปรากฏว่ามี ผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะประเทศที่ฉีดไปแล้วเนี่ยนะคะ มีการติดเชื้อขึ้นมาได้อีกที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า breakthrough infection นะคะหมายความว่าคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว 2 เข็ม ก็ยังติดเชื้อ Covid-19 ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็น Delta strain นะคะได้อีก ในกรณีเดียวกันนะคะคนที่ ไม่เคยฉีดวัคซีนเลยเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็ติดเชื้อ Covid-19 นะคะ แล้วก็ เข้าโรงพยาบาลหรือไม่เข้าก็แล้วแต่แล้วก็หายนะคะเขาก็อาจจะมีภูมิต้านทานขึ้นมา แล้วคนพวกนี้ ก็มีการรายงานอีกนะคะว่าคนที่ติดเชื้อ Covid-19 แล้วทำธรรมชาติแล้วก็มีภูมิต้านทานธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะอยู่ได้คงทนเป็นปีๆแต่ว่ามีการติดเชื้อขึ้นมาได้อีกนะคะซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า reinfection หมายความว่าติดเชื้อธรรมชาติไปแล้วหายแล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ Covid-19 ได้อีกนะคะ ท่านผู้ฟังก็คงจะมองเห็นนะคะว่า Covid-19 ที่ ปีที่แล้วที่ติดเชื้อนะคะเป็น Covid-19 สายพันธุ์อู่ฮั่น เป็นส่วนใหญ่ ส่วนวัคซีนที่ฉีดก็มาจากสายพันธุ์อู่ฮั่นทั้งหมดนะคะดังนั้นสายพันธุ์เดลต้าที่เป็นอินเดียเนี่ยนะคะก็ยังหลงเหลืออยู่ในปี 21 เป็นส่วนมากดังนั้นผู้ที่เคยติดเชื้อมาแล้วนะคะแล้วคิดว่ามีภูมิที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นภูมิ against ตัวอัลฟาไอตัวอู่ฮั่นนะคะส่วนคนที่ฉีดวัคซีนก็มีภูมิต้านทาน against ตัว สายพันธุ์อู่ฮั่นนะคะก็ไม่แปลกใจว่ามันจะมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นติดเชื้อซ้ำ หรือว่าติดเชื้อจากการฉีดวัคซีนไปแล้วก็ตามคือมันป้องกันไม่ได้เพราะว่าสายพันธุ์ เดลต้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ สามารถที่จะระบาดได้รวดเร็วแล้วก็หลบหลีกภูมิต้านทานของเราที่เกิดจากทั้งธรรมชาติและทั้ง ฉีดวัคซีนเพราะว่ามันมีรากฐานมาจากสายพันธุ์อู่ฮั่นนะคะก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไม Covid-19 ยังอยู่กับเรา อยู่ณตอนนี้ นะคะอาจจะต้องมีการฉีดเข็มที่ 3 หรือเปล่าก็ต้องเป็น question mark ก็หลายประเทศก็กำลังจะ มีการฉีดเข็มที่ 3 นะคะทีนี้ตัวดิฉันเองก็จะขอ เพิ่ม ข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของภูมิต้านทานนะคะว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยนะคะมีด้วยกัน 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือภูมิต้านทานที่เรียกว่า antibodies นะคะซึ่งสร้างจากเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า B cell แล้วก็ภูมิต้านทานที่เราเรียกว่า T cell นะคะเป็นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนะคะ T cell สองอันประเภทเนี่ยทำหน้าที่เป็นหลักเป็นแกนนะคะเวลาเราเจอเชื้อ Covid-19 นะคะพอเราเจอเชื้อปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะต่อต้านมันเราอาจจะมีอาการเกิดขึ้นนะคะแล้วร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานเกิดขึ้นมานะคะตัว B cell ก็จะสร้างแอนติบอดีส่วนตัวแอนติบอดีนี่ก็จะไป จับกับไวรัสนะคะไปจัดการกับไวรัสคือไม่ให้มันเข้าในเซลล์แล้วก็ให้ถูกทำลายไปส่วนไอ้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยมันก็จะไป ตรวจตราหาว่าเชื้อของมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะตัวเชื้อของไอ้เซลล์ของเราเนี่ยนะคะ เซลล์อันไหนที่มันถูกไวรัสมัน attack จู่โจมเพราะว่าแอนติบอดีเนี่ยมันจับไม่ทันคือมันจับไม่หมดนะคะไวรัสบางตัวก็จะเข้าไปจู่โจมเซลล์ของร่างกายของเราได้แต่ว่าไอ้ตัว T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยมันก็จะไปตรวจ ดูว่าเซลล์ของร่างกายของเราเนี่ยที่ถูกไวรัส 19 มัน attack มัน hijack ไปเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วมันก็จะไปจัดการกับเซลล์ของร่างกายที่ถูกไวรัสโจมตีก็เป็นการจัดการกับเชื้อไวรัสได้เป็นแบบมหาศาลได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเซลล์ของร่างกายถูกไวรัสมัน hijack เนี่ยมันจะสร้างไวรัสเป็นจำนวนล้านๆไวรัสเลยนะคะแล้วก็แตกออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัว T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยมันไปจัดการกับเซลล์เหล่านี้ ที่ถูกไวรัสมัน attack หรือว่ามัน hijack ก็สามารถที่จะจัดการไวรัสได้มหาศาลเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมี2ประเภทก็คือแอนติบอดีที่เป็นคล้ายๆกระสุนนะคะแล้วก็ยิงยิงยิงไปที่ไวรัสแล้วก็ให้มันตายไปแล้วก็เพชฌฆาตเม็ดเลือดขาวที่จะไปจัดการกับเซลล์ร่างกายที่ถูกไวรัสมัน hijack แล้วก็บังคับเซลล์ของเราเนี่ยเป็นเชลยให้สร้างไวรัส ตัวมันเองเนี่ยนะคะเป็นล้านๆเลย แล้วก็หลุดปล่อยออกมานะคะก็ทำให้ร่างกายเราจะอ่อนแอลงนะคะ อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันเป็น2ประเภทนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่าน มี natural immunity ก็คือภูมิคุ้มกันธรรมชาติถ้าเกิดจากอู่ฮั่นนะคะ มันก็จะไปจัดการสร้างภูมิต้านทานธรรมชาติขึ้นมาที่เรียกว่า natural infection เป็นไวรัสทั้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นมีการศึกษาพบว่า คนที่มี ภูมิต้านทานที่เกิดจากเชื้อ Covid-19 เนี่ยนะคะธรรมชาติภูมิธรรมชาติเนี่ย เทียบกับภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ย มันมีความสามารถในการที่จะจัดการกับเชื้อเดลต้าเนี่ย ได้ ไม่เท่ากัน ภูมิคุ้มกันธรรมชาติเนี่ยมีโอกาสที่จะจัดการกับ Delta strain เนี่ยได้มากกว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ทราบว่ากี่เท่า 20 เท่าอะไรเงี้ยนะคะในการที่จะมีการติดเชื้อได้อีกจากเดลต้านึกออกไหมคะ ถ้าเกิดเราเทียบกลุ่มระหว่างคนที่ติดเชื้อไปแล้ว มีภูมิต้านทานธรรมชาติ กับคนที่ฉีดวัคซีน ทั้งหลายนะคะที่มีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็มาดูซิว่าเราไปเจอคนติดเชื้อทั่วโลกเป็นเดลต้าเนี่ย อะไรที่มันจะติดเดลต้าได้ยากง่ายกว่ากัน ก็ปรากฏว่าภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเนี่ย มีโอกาสที่จะติดเชื้อเดลต้าเนี่ยได้น้อยกว่าเสี่ยงน้อยกว่าคนที่ ฉีดวัคซีน ที่ได้ฉีดไปแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะว่าภูมิต้านทานธรรมชาติเนี่ยนะคะ natural immunity เนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับไวรัสทั้งตัวเลยนะคะ เวลาไวรัสมันมีการกลายพันธุ์ไป ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะกลายพันธุ์ไป เป็นส่วนที่เป็นหนามนะคะ เนื่องจากว่าเราฉีด วัคซีนที่เป็นประเภท spike protein ที่เป็นหนามเยอะๆนะคะ พออู่ฮั่นมันเกิดขึ้นมันเจอภูมิต้านทานที่เป็นโปรตีนหนาม มันก็พยายามกลายพันธุ์ไปให้การเป็นเดลต้านะคะ เพราะฉะนั้นเดลต้าเนี่ยมันก็จะกลายพันธุ์ส่วนใหญ่แล้วจะตรงโปรตีนหนามนะคะ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันธรรมชาติก็เลยมีโอกาสที่จะอะไรเดีย มีภูมิต้านทานที่มันมีมากกว่าโปรตีนหนามนะคะ มันก็อาจจะไปช่วยจัดการกับไอ้ตัวเดลต้าได้ดีกว่านะคะ แต่ ถามว่าจะรอให้ภูมิต้านทานธรรมชาติเนี่ยมัน สู้กับตัวเดลต้าใหม่ๆเนี่ย ดีกว่าการฉีดวัคซีนไหม เขาก็บอกว่า เราควรจะฉีดวัคซีนนะคะ ถึงแม้คนที่ติดเชื้อแล้ว ก็ควรจะติดมีภูมิต้านทานธรรมชาติแล้ว ก็ควรจะฉีดวัคซีนนะคะเขามีการศึกษาว่าควรจะฉีด messenger RNA จะทำให้ไอ้ตัวแอนติบอดีเนี่ยมันสูงขึ้นมาปี๊ดเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า เรามีตัว B cell นะคะกับ T cell ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวเนี่ย เวลาเราฉีดวัคซีนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไป boost นะคะทำให้มีภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดท่านไม่เคยเจอเชื้อเลยเนี่ยภูมิต้านทานเหล่านี้มันก็จะลดลงไปธรรมชาตินึกออกไหมคะ ถ้าเกิดคุณฉีดวัคซีน boost ไปปุ๊บไม่เจอเชื้อเลยมันก็จะลดลงลดลง แต่ถ้าเกิดเวลาคุณไปเจอเชื้อมานิดๆหน่อยๆ สมมติว่าเวลาคุณฉีดไป2เข็มแล้ว แล้วคุณเจอเชื้อเดลต้าขึ้นมา เล็กน้อยนะคะ ไอ้ภูมิมันก็จะจัดการได้ถูกไหมคะ แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยภูมิธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะค่อยๆพัฒนาขึ้น against Delta ได้เหมือนกัน เราก็อาจจะไม่มีอาการมากนัก แล้วไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ในขณะเดียวกันเราก็มีภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่เกิดขึ้นจาก ตัวเดลต้าได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าไอ้ตัว B cell T cell เนี่ยของร่างกายเนี่ยมันเก่งมากมันสามารถที่จะปรับตัวได้ ทุกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าให้เวลากับมันนะคะเพราะฉะนั้นสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในร่างกายจำนวนน้อยๆเนี่ย ภูมิต้านทานธรรมชาติของเราเนี่ยก็อาจจะสร้างขึ้นมา ไปต่อต้านกับตัวเดลต้าซึ่งวัคซีนภูมิต้านทานจากวัคซีนขจัดไม่หมดนะคะเราก็ไม่มีอาการในขณะเดียวกันแล้วก็มีภูมิต้านทานที่เกี่ยวกับ ที่ไปจัดการกับตัว เดลต้าได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผู้คนก็เลย ยังไงดีอะคะก็เลยสามารถที่จะ ผ่อนปรนนะคะระยะห่าง ก็ควรจะมีเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราควรจะเรามีการผ่อนปรนให้มีการนั่งทานร้านอาหารแต่ว่าทุกๆคนเนี่ยก็ควรที่จะต้องป้องกันตัวเองคือใส่แมสทิ้งระยะห่างเอาไว้แล้วก็อย่าเข้าไปใกล้ๆกับคนหมู่มากเพราะว่าถ้าเกิดเราไอกระจามเจอเชื้อจังๆนะคะภูมิต้านทานของเราเนี่ยอาจจะสู้ได้ ไม่อะไรเนี่ยไม่ดีพอเพราะเราได้เชื้อมากๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสที่จะเจอคนที่มีเชื้อมากๆเนี่ยก็ควรจะ ต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะต้อง booster ไปเป็นเข็มที่3นะคะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่เป็นด่านหน้าเพราะว่าเราอาจจะเจอเชื้อจากคนไข้ที่มีจำนวนมาก แต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องห่วงมากนะคะเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย จะอยู่ได้นานพอสมควรนะคะมีการศึกษาว่าภูมิธรรมชาติที่เกิดจากการติดเชื้อและภูมิต้านทานที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ย โดยเฉพาะยิ่ง messenger RNA นะคะมันสามารถที่จะอยู่ได้นานเป็นปีนะคะเพราะตอนนี้มีการฉีดเป็นปีแล้ว เขาก็บอกว่ามันอยู่ได้นานเป็นปีนะคะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ได้นานในระดับที่ ฉีดวัคซีนไปเดือนแรกนะคะหมายความว่าพอฉีดวัคซีนไปปุ๊บเนี่ยนะคะมันขึ้นสูงปี๊ดเลยนะคะแล้วมันก็ค่อยๆลดลงนะคะเมื่อเวลาผ่านไปมันค่อยๆลดลงเป็นธรรมชาติของร่างกายเพราะว่า เราจะมีแอนติบอดีไว้ทำไมเยอะแยะถ้าเกิดเราไม่เจอเชื้อเลยถูกไหมคะเพราะถ้าเกิดท่านไม่เจอเชื้อเลยเนี่ย ภูมิต้านทานของท่านก็จะค่อยๆลดลงนะคะแต่พอท่านเจอเชื้อขึ้นมาใหม่จำนวนเล็กน้อยนะคะภูมิต้านทานของท่าน ก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันจะมี memory ตัวความจำนะคะเซลล์ความจำที่เรียกว่า memory B cell กับ T cell เนี่ยซึ่งมันยังหลงเหลืออยู่ในกระแสเลือดและในไขกระดูกนะคะเวลาเจอเชื้อขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะมันก็จะไปกระตุ้นเซลล์เหล่านี้ซึ่งมีอยู่นานมากนะคะบางคนบอกว่าอาจจะเป็นนาน หลายๆปี และท่านผู้ฟังก็คงจะเคยได้ยินว่าบางทีอาจจะเป็นชั่วชีวิตด้วยซ้ำไปนะคะแต่ในกรณีของ Covid-19 เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ชั่วชีวิตอย่างที่ว่ามาเพราะว่ามันมีเพื่อนเยอะนะคะโคโรนาไวรัสเนี่ย มันมีเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีการกลายพันธุ์ต่างๆเราถึงอาจจะจำเป็นที่จะต้องฉีดทุกปีนะคะเพราะว่ามันอาจจะกลายพันธุ์ไปอยู่เรื่อยๆนะคะอันนั้นคือความสำคัญของภูมิต้านทานนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อแล้วหายแล้วก็ต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อจะให้ ภูมิต้านทานของท่านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะเกิดท่านไปแจ็คพอตเจอเชื้อที่มันมากๆขึ้นมาท่านจะได้ป้องกันได้นะคะ ส่วนคนที่ฉีดไป2เข็มแล้วนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก็ควรจะรอประมาณสักอย่างน้อยๆ6เดือนขึ้นไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิต้านทานของท่านที่เกิดจากการฉีด2เข็มเนี่ย มันจะอยู่ได้ ระยะหนึ่งทีเดียวนะคะแต่มันไม่ได้อยู่ได้ปริมาณที่มากๆเหมือนกับ 2-3 เดือนแรกนะคะมันค่อยๆลดลงถ้าเกิดว่าท่านไม่ค่อยมั่นใจว่าท่านอาจจะไปเจอกรณีที่ มีเชื้อไม่ตั้งใจอย่างนี้นะมีใครไอใครจามมาท่านก็อาจจะไปฉีด booster เพื่อที่จะป้องกันตัวเองไว้แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปที่อโคจรหมายความว่าไม่ได้ไป อะไรที่มันมีคนหมู่มากแล้วมีการไอกระจามโดยที่ไม่ระมัดระวังนะคะท่านก็อาจจะ safe ไม่ต้องฉีด booster ก็ได้นะคะเหมือนกับการฉีดไข้หวัดอย่างเงี้ยค่ะไข้หวัดใหญ่นะคะเขาก็จะแนะนำให้กับคนที่เป็นสูงวัยนะคะเพราะคนสูงวัยเนี่ยภูมิต้านทานของท่านเนี่ยก็ไม่ค่อยแข็งแรงเวลาไปเจอเชื้ออะไรก็อาจจะป่วยได้ก็ให้ booster ไปนะคะแล้วก็คนที่เป็นโรค7โรคนะคะแต่คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นหนุ่มสาวนะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้องไป booster เข็มที่3เพราะว่าเขาก็ยังดีเบตกันอยู่นะคะว่าเราจะฉีด booster เข็ม3ไหมเพราะว่าเรากำลังกลัวเหลือเกินว่ามันจะทำให้เราเจ็บป่วยแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยน้อยมากนะคะ 90% ป้องกันได้ทีเดียวนะคะแต่ว่าคนสูงวัยแล้วคนที่เป็นโรคก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะถ้าเกิดท่านได้รับเชื้อเดลต้ามานิดๆหน่อยๆนะคะแล้วภูมิต้านทานของท่านเนี่ย ก็สามารถจัดการกับมันได้ภูมิธรรมชาติของท่านก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำไปนะคะหลังจากนั้นประมาณสัก10วัน ท่านก็อาจจะมีภูมิต้านทานต่อต้านเดลต้าไปแล้วนะคะโดยที่ไม่รู้ตัวก็สองแรงแข็งขันนะคะทำงานซึ่งกันและกันนะคะเราก็พึ่งไปทั้งสองแบบเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากสามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานต่อต้านทุกๆสายพันธุ์เลยนะคะไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยเราต่อต้านได้หมดเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะคะในวันนี้ทางรายการก็หมดเวลานะคะเราก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ